สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับ
จ้ะ
โอ้ย มือว่านนี่หายใจบ่ทั่วท้องครับ เอฟ ซี เลขเล่านี่หงายเบิดนะครับผมอ่าเพราะว่าสิเป็นในส่วนของยานาคีนะครับ
อืม จ้ะ
อ่าอาหลง
จ้ะ
เนาะแล้วก็ชายนอนเดี่ยวนะครับแต่ชายนอนเดี่ยวไปเข่าห้าน้อยอยู่
แม่นจ้ะ จ้ะ
ครับไปเข่าห้าน้อย
มี มีของชายนอนเดี่ยวอยู่เขาฮานอยเนาะ
ครับผม
ก็บ่เป็นหยังดอก คันเขามาดูแล้วสิให้เพิ่นถูกทุกงวดมันก็บ่แม่นล่ะบุญนำโชค
กะแมนอยู่กะแมนอยู่กะมีเข่าแน่ผิดแน่
จ้ะ
นะครับ แต่กะนั่นล่ะเนาะมันก็มีความหวัง
<laughs>
อ่าหายใจยังบ่ทั่วท้องอยู่ตอนนี้
จ้ะ
อ่าเลขเล่าเมื่อวาน
บ่เป็นหยัง สู้ใหม่มื้อนี้
ออกเก้าสิบเก้าวันนี้แม่เลขแม่
<laughs>
จักจักสิคำนวณจังใดค่อยสิให้ได้เก้าสิบเก้าเว้าซื้อดอกคันฟันได้เก้าสิบเก้านี่ก็บ่กล้าซื้อดิ
จ้ะ เพราะมันออกเป็น เป็นเลขที่คิดว่าออกยากมาก
ยากยากเก้าสิบเก้า ศูนย์สองนี่ยังพอว่าอยู่
จ้ะ
อ่าศูนย์สองนี่จังมือว่านยานาคีบอกว่าศูนย์แห้งอ่าศูนย์มาแท้ๆล่ะศูนย์แห้ง
จ้ะ
แต่ก็บ่ได้จับใส่ศูนย์สองเนาะ
จ้ะ
เอ้าก็บ่เป็นหยังครับก็เอาไม้นะครับเอาไม้สู่ไม้แต่มือนี้ก็มีน้อย
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวโชว์น้อยใช่นั่นนอนเดียวให้เบิ่งก่อนมือว่านนี่
จ้ะ
นี่แหละครับผ้าน้อยมือว่านเนี่ยเอาขีดอันนี้ทิมก่อน
จ้ะ <laughs> ข้าง
มือว่านนี่บ่เขา
ข้างบนนี่สิเป็นลาวเนาะ ข้างล่างสิเป็นนอยจ้ะ เอฟซี จะได้บ่งง
นี่แหละครับ มือว่านครับสำหรับชายนอนเดี่ยวนะครับฮานอยพิเศษเข้านะครับตัววิ่งตัวรูดเข้าแปดนะครับ
จ้ะ
ตัววิ่งตัวรูดเข้าแปดออกแปดหกนะครับออกแปดหกบ่บ่ต้องกลับเลยครับตรงๆครับ
อืม ป๊าด
ออกแปดหกบ่ต้องกลับห้าน้อย
จ้ะ
ฮานอยพิเศษ
จ้ะ
สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานแล้วก็มาฮานอยปกตินะครับเข้าวิ่งรูดหนึ่งนะครับ
จ้ะ
เข้าวิ่งรูดหนึ่งนะครับฮานอย วี ไอ พี บ่เข่านะครับ
จ้ะ
แต่ดันหนึ่งหกเนี่ยไปเข้าฮานอย วี ไอ พี นะครับ
อ๋อ
ของชายนอนเดียวนะครับ
จ้ะจ้ะ
นี่แหละครับคือสถิติเมื่อวานนี้
จ้ะ
อ้าวแบบนี้
เมื่อวานผ่านไปแล้ว ปล่อยมันผ่านไป
เมื่อนี้ได้มาแล้ว
<laughs> เอามาสู่ใหม่มื้อนี้ดีกว่านะคะ
ว่าซื้อดิไอ้บ่ว่าแต่เฮ็ดงานเด้อเล่นเลขคู่มือนี่ก็เมียคือกันเด้
<laughs> เอาต้องใส่ความคิดดิ
บุญนำโชคเมียเด้อดิเล่นเลขคู่มือนี่
รุ่นแม่มันไอ้คิดแบบว่าคิดว่าสิซื้อตัวใดยังบ่พอเด้
อืม
ยังว่ามีไอ้ตอนรุ่นอีก
เมียอีหลีอ่าบ่ว่าแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงานก็เมียเฮ็ดหยังก็เมียกินข้าวก็เมียนะครับ
เออ
อืมเฮ็ดจังใดดีฮะเฮสิไปพักผ่อนซะบ่ฮะเออ
<laughs> เอาฟ้าวหลาย
เอาบัดนี้ชายนอนเดี่ยวนะครับ
จ้า
เขียนถือบ่นี่อ๋อถืออยู่อ่าเพิ่นโทรมาหาบุญนำโชคนะครับบอกว่าให้ย้ำ เอฟ ซี นะ
จ้า
ว่าตัววิ่งของเพิ่นเนี่ย อ่า คือ สิเน้นตัวเนี้ยตัววิ่งอะนะ
จ้าอ่า
เพิ่นว่านะ
อ่าอ่าจ้า
จะเน้นไปที่ตัววิ่งนะครับ
จ้า
สำหรับเลขชายนอนเดี่ยว ตัววิ่งนี่ เพิ่นมั่นใจละไป
จ้า
อ่าเพิ่นมั่นใจกว่าตัวเลขจับคู่
จ้า
แต่บ่ได้หมายความว่าตัวเลขจับคู่สิมาบ่ได้นะครับมาได้คือกันเอาบุญนำโชคโชว์ให้เบิ่งแล้วเดี๋ยวสิอ่านไปทีละอันนี้คือเป็นแสงหน่อยๆเนาะ
จ้า
เอฟ ซี เป็นบ่เป็นแสงหน่อยๆบุญนำโชคเบิ่งในกล้องเป็นแสงหน่อยๆเอา
อื ม
หน่อยก็บ่เป็นหยังเอาไฟไอ้ใต้เบิ่งเอา
จ้า
ชายนอนเดี่ยวนะครับผม
จ้า
ให้ฮานอยพิเศษมา ฮานอยประจำงวดวันที่ห้า ยี่สิบห้านะครับ สิงหาคมสองห้าหกห้าก็คือมื้อนี้ละ
จ้า
ฮานอยพิเศษ วิ่งลูดไปที่เจ็ดนะครับวิ่งลูดไปที่เจ็ด
จ้า
สามโตมากอ่ะแปดเจ็ดห้า
จ้า
อ่าสองโตก็คือเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดสี่
จ้า
ต่อไปก็ฮานอยปกติ วิ่งลูดไปที่หก นะครับ จับสามตัวมากก็คือแปดหกสอง
จ้า
อ่าสองตัว ก็หกสอง หกสามหกห้า
จ้า
นะครับ ต่อมากับ วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี วิ่งลูดไปที่ห้า จับสามตัวมาห้า เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อ่า โอ้ยเสียเลขหลายเบาผิดเบาถึกกว่านี้ อ้าวจับเลขมาเก้าห้าศูนย์
จ้า
ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหก
จ้า
นะครับสำหรับ วี ไอ พี อันนี้คือชายนอนเดี่ยวนะครับ
จ้า ตัวเลขฮานอยของ ชายนอนเดี่ยวประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะก็คือวันนี้แหละนะคะ
ครับ
ให้ห้าน้อยมาสามน้อยนะคะพิเศษปกติ
ครับ
วี ไอ พี นะคะใครสะดวกแคปหน้าจอค่ะ
ครับผม
ค่ะสิแคปไว้แล้วล่ะ
เอาแคปป่ะเอาแคปซะนะ อืม
บอถ้าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิจดเดี๋ยวสิถ้าจดบ่ทันเดี๋ยวโชว์อีกรอบนึงนะคะเพราะว่า
อืม เดี๋ยวสิโชว์เบิ่งอีกรอบหนึ่งอยู่ครับผม
ปวดแขน
นั่นแหละความหมายนะ
โชว์โดนบ่ได้นะคะ
เออเลขว่าถือแล้วปวดหนักเก่าๆอีก
อ่า
ปวดแขน คือเลขว่าถือนี่เป็นอารมณ์บดีรถครับ เอฟ ซี
อืม
ศูนย์ว่าซั่นว่าแม่นศูนย์สิมาอีกบ่มื้อนี้ แต่เว้าเว้าถึงกะโอ้ยเสียมันถือคู่มือมันก็เป็นไปได้ยากอยู่เป็นไปบ่ได้ดอก
ค่ะแม่น จ้า
เออ
ไผสิโอ้ยบ่มีไผรู้ล่วงหน้าขนาดนั้นน่ะเนาะ
แม่น
คือว่าหั่นล่ะก็มี
บ่ว่าสิเซียนมาแตาไสเถาะ
จ้า
ให้เทพมาแตาไสโลดบอกถือคู่งวดนี่ก็งึดเลยเว้ยเออ ถ้าบอกถือติดต่อกันสองงวดสามงวดนี่ก็ถือว่าเก่งคักเราดิ
ถือว่า จ้าถือว่าแบบเทพแล้วเด้ผู้ใดที่เป็นเป็นเซียนคำนวณแล้วแบบเลขเขาติดต่อกันหลายๆงวดเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องมีผิดมีพลาดนำกันแน่ล่ะ
ครับ
เอฟ ซี กะสู้ไหมคือว่า
สู้แล้วเนาะบ่สู้สิไปเฮ็ดหยังน่ะเออ
ต้องสู้เด้บ่สู้บ่ได้เด้
บ่สู้สิไปเฮ็ดหยังให้ไปซ่อนหวกว่าย่ามนี่
ก็คืออยู่เด้อล่ะ
ก็คือจังที่บุญนำโชคเว้าให้ฟังล่ะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือเพิ่นเน้นไปที่เลขวิ่งเด้อ
จ้า
เลขวิ่งเลขรูด
จ้า
จับคู่ก็อ่ามาได้นะครับก็ติดไว้น้อยหน่อยนะครับ
มาได้ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นค่อนข้างมั่นใจ
ครับเบ้าถึงนี่มื้อนี่นะเลขห้าน้อยมีสามสำนัก
จ้า
มีของงานนาคีนะครับแล้วก็ชายนอนเดี่ยวแล้วก็ของอาหลงนะเดี๋ยวบุญนำโชคจะลงให้ให้ดูลงให้ฟังแล้วหลังจากนั้นนะโอ้โหรัฐบาลไทยนี่เพียบเลย
จ้า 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 บอกเลยว่ามื้อนี้
ดูเดือด
ผู้ใดที่รอรัฐบาลไทยของช่องบุญนำโชคนี่
ครับ
จัดมาให้แล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วเพราะว่าจะเป็นเจดาวนะครับเจดาวเรียบด่วนมืดโอ้โหงวดนี้มั่นใจมาก
จ้า จ้า
เจดาวเรียบด่วนนะครับหลายท่านหลายคนถามหาคุณเคนะ
จ้า
คุณเคย่ำใดสิมาคุณเคย่ำใดสิมาอันนี้ก็เดี๋ยวถารอเบิ่งก่อนนะครับ
จ้า
ขั้นที่บุญนำโชคไปตามเพิ่นก็คือสิบ่คือนะครับเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนคิดสูตรเนาะก็ตามหลายก็เกรงใจเพิ่นนะครับ
เพิ่นสิติดต่อมาเองจ้าแต่ละงวดบ่แม่นว่าอ่ากำหนดได้ว่าต้องเป็นมื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นกำหนดบ่ได้คือกัน
เออแม่นแม่นแม่น แม่น
แล้วเราก็กำหนดบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้อ่าโทรทวงเพิ่นจักเที่ยเนาะ
ครับ แม่นเพราะว่า
ต้องรอให้เพิ่นโทรมาเองจ้ะ
ก็ต้อง จัง เอฟ ซี ถามเข้ามานี่อยากตามให้อยู่ครับแต่บางเที่ยเฮาก็ต้องเว้นระยะในความเกรงใจนะครับความเกรงใจเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์ให้ได้เลขมามาปล่อยหยังสินะครับเนาะ
จ้า แม่นแม่นจ้ะ จ้า จ้า
แต่แต่เดี๋ยวจังใดเนี่ยมื้อนี้มีหลายสำนัก
หลายสำนักแล้วก็มีแต่น่าติดตามทั้งนั้นเลยเอฟ
อ่า แม่น
ซี เตรียมเตรียมอ่าจ้องหน้าจอได้เลยมื้อนี้
เลขงามพร้อม
จ้า
เลขงามบ่ว่าสิเป็นอิหยังเกาะเจดาวเรียบด่วนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเจดาวเรียบด่วนแล้วก็ของเส้นซองฝันนะครับทั้งเส้นซองฝัน
จ้า
เอา
จ้า
กะเดี๋ยวทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อนึง
ส่วนตัวเลขอ่ะกลับมาสู่นอยวันนี้นะคะของ
ชายนอนเดี่ยว
ชายนอนเดี่ยวค่ะ
นะครับ
จ้ะ
อ่านดีๆนะครับบ่แม่นชายนอนเดี่ยวเด้อชายนอนเดี่ยวนะครับ
โอ้ย
ประจำงวดวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ
จ้า
ฮานอยพิเศษเด้อฮานอยพิเศษเน้นวิ่งลูดไปที่เจ็ดนะครับ
จ้า
เน้นวิ่งลูดไปที่เจ็ด สามตัวก็แปด เจ็ด ห้า
จ้า
นะครับสองตัวก็เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หกแล้วก็เจ็ด สี่นะครับต่อมากับเป็นห้าน้อยปกตินะครับห้าน้อยปกติเน้นวิ่งลูดไปที่หกนะครับเน้นวิ่งลูดไปที่หกจับสามตัวมากอะแปด
จ้า จ้า
หก สองนะครับสองตัวกับหก
จ้า
สอง หก สาม หก ห้านะครับ
จ้า
ต่อมากับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็เน้นวิ่งลูดไปที่ห้านะครับ
จ้า
อ่าสามตัวก็เก้า ห้า ศูนย์นะครับ
จ้า
สองตัวกะห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหกครับ เอฟ ซีครับ
จ้ะอ่ะอันเที่ยนี่โจไว้โดนๆแน่จักหน่อยเนาะ
เอา ห่วยจะโดนก็พอสมควรนี่ละอย่าให้ฮอดสี่ชั่วโมงเด้อเว้ย
เพื่อเพิ่น
เอาซ้ำนี่ก็นี่แล้วนะ
อ้าว
อืม
อันนี้ก็เจิ้นสรรหาแล้วออก เอฟ ซี กันคนพ่วงสีทองแข็งสายแล้วนี่
ยกโดนไหลแขนไอ้เถ่ามาเนาะ เอฟ ซี ครับเถ่ามาแล้วบัดนี้แต่สมัยเป็นบ่าวบ่เป็นจังซี่ดิ
อืม อืม
ถ้าว่าเถ่ามาแล้วเป็นแขนเบิดเหี่ยวเบิดแห้ง ถ้าเป็นบ่าวก็บ่เป็นจังซี่ ขนาดเถ่าดินี่แต่หน้าตาก็ยังพอใจอะไรอยู่ดอก
ไว้จะไผมา
รออยู่ อ้าว แต่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่รับชมรับเบิ่ง
จ้า
<laughs> เว้ามาแล้วก็อยากหัว <laughs>
เอาหัวก่อนเห็นแล้วก่อน
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรับเบิ่งจนจบอ่าเดี๋ยวมี
จ้า
ที่เด็ดอย่างคลิปต่อไปเนี่ยสีฟ้าออกมาว้าว
แมน จ้า
นะครับ เอาเอาไว้ทำนี่แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเอฟ
จ้า
ซี ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ